ปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่ปะ ปีนี้นี่ไม่ดกเท่าไหร่เนี่ย
Yeah, not too many finish.
แต่ว่าก็เยอะ Yeah, I know, but พี่สาวได้ she make take
She make what?
She take for me, but I no come. อันนี้ต้นนี้ก็หวานนะปะ แต่ยังไม่สุกที มันไม่ช้ำไงปะ ปะถือไอ้แม็กเอง เบาๆนะช้าๆโอ้โห
Okay.
โอเค ป้ามันก็เด็ดเอาดิ โอ้ย แต่แมนสลัดหน่อย เออ นั่นแหละ หัก ไม่ได้รับประทานหรอวะ มาเฮ็ดเอง โอ้ยบังไป โอ้ย นี่หลุดมาแล้วนี่พ่อใหญ่ โอ้ยแต่แมนเนาะ นี่เอาเท่านี้ไปเลยปะ เนี่ย big one.
There.
ไหน โอ้ ลม แรงมาก
Big one, too big.
ไหน
There, there, there.
เด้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 สองนี่เหรอ
No. Up, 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 up.
Up นู่นเหรอ ลงมาอีกดิ โอ้ย โอเค โอเค โอ้ย look good, big one เลย
Yeah, over here, over here, over. Yeah.
กำลังกันเล่าออกอะ
Yeah.
แย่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 
No, no, no.
โอ้ นี่ละป้า อีนับเปรี้ยวกินกับน้ำพริกน้ำปลา โอ้ย
Okay, enough.
เดี๋ยวเดี๋ยว no No, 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 no.
No more. No more.
โอ้ย
Now.
มันใหญ่นี่ไหมป้ามานี่มานี่ โอ้ยถึงข้างบนนู่น
Oh. There, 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 there. See?
เดเดเดแต่ว่าต้องหาอะไรมาปีนเอาปะ
โอ้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
Here. These right here, man. You see?
ไอ้ซีอยู่แล้ว
There, there.
โอ้ยไว้คนอื่น ไว้มันสุกมั่งปะ อันนี้ก็
No, the next, you have to go up outside here.
ยังไม่ได้ต่อยเลยป้าเอ้ยมันหลุดแล้ว ยังไม่ได้ต่อยเลยมันหลุดแล้ว โอ้ยมันยาวไปป้านี่มันยาวไป
Outside.
I know ป้า โอ้ยมันยาวไปป้า พอพอ no no ไม่เอาแล้ว พอแล้ว โอเคอยู่นะ
Yeah.
สดสด
Yeah.
ไม่มียานะป๊านี่โนยาธรรมชาติ ธรรมชาติเลยเนี่ยปลูกแบบธรรมชาติหวานมาก หวานนะป๊าเดี๋ยวก่อนนะ
Mm.
เป็นเมือง
You can make
ธรรมชาติ หวาน
You can make money.